คันนี้ก็เป็นคันที่ลงในเกม Farming เลยนะครับผมนะฮะเป็นโมเดลเดียวกันครับผมนะฮะนี่ปานเจริญครับผม เอาละครับทุกคนครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับผมรถเทรลเลอร์นะฮะในเกม Euro Truck Simulator นั่นเองนะครับผมนะนี่นะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นกีก้าคันเดิมครับแต่ว่านะครับผมอัปเกรดนะครับผม เพิ่มชุดไฟมาครับผมด้านบนนะครับผมนี่ตรงหมวกนะครับ ตรงแก็บหมวกนะครับผมนะฮะคันที่แล้วผมยังไม่ค่อยเก็บรายละเอียดแล้วก็ ตัวโลโก้ครับผมนี่กีก้านะครับผมสหมิตรนะครับผมนะนี่แล้วก็ครับวันนี้เราจะไปส่งนะครับผมรถเกี่ยวคันนี้ครับผมนี่ปานเจริญฮะ ดูทุกคน ความสวยงามของเกมนี้ฮะก็คือความสมจริงนั่นเองของภาพนะครับผมโอ้โหสุดจัดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะฮะในโหมดของ กล้องถ่ายรูปดีกว่านะครับผมนะฮะ เฮ้ยไหนวะ ค้าง นี่ครับมาดูครับผม คันนี้ก็เป็นคันที่ลงในเกม Farming เลยนะครับผมนะฮะเป็นโมเดลเดียวกันครับผมนะฮะนี่ปานเจริญครับผม ความเงาของเลดครับดูสมจริงมากครับผมเกมนี้ฮะ ที่ผมอยากทำลงก็คือว่ามัน สมจริงนั่นเองนะทุกคนนะดู <laughs> นะฮะนี่ ปานเจริญครับนี่ครับผม ครับ นี่โลโก้ของเขาครับเก็บเกี่ยวรวงทองครับผม อันนี้เป็นตัว 2023 นะฮะที่ผมทำนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม อันนี้ลงแบบ เกือบครบเลยนะฮะอะไหล่บางคันที่บางอันที่มันอยู่ข้างในผมลบทิ้งนะเพราะว่ามันทำให้หนักไฟล์มันหนักนะครับผมตอนเวลาแปลงเนี่ยโหคอมแทบระเบิดนะครับผมนะ <laughs> แต่มันออกมาแบบ สวยมากทุกคนครับผม นี่ฮะ texture นี่ เคลือบเข้าไปในอันนี้เลยในรถเลยนะฮะนี่ <laughs> นี่ครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปส่งงานวันนี้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมนะฮะภารกิจของเรานะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมนะฮะแล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันนะครับ นี่ไปฮะ เฮ้ยจิก้าครับผมคันนี้ มีคนคอมเมนต์ว่านะครับผมนะฮะทำให้เกมน่าเล่นกว่าเดิม 1,000% ครับผมนะฮะผมก็ว่ามันน่าเล่นขึ้นนะฮะ ถ้ามันมีแบบรถแบบไทยๆครับไปวิ่งครับผมนะฮะนี่อย่างเช่นรถเกี่ยวคันนี้ฮะ โอ้ยเนี่ยผม ก็เดี๋ยวจะมีลงเรื่อยๆนะครับผมนะฮะคันที่ผมทำไว้ใน Farming 22 ครับเยอะมากเลยครับผมนะรถเทรลเลอร์รถดัมนะครับผมนะฮะ คันที่ว่าเป็นคันที่ดังๆครับผมนะฮะ ส่วนรถเกี่ยวนี่ก็ รอดูได้เลยครับผมนะฮะ จัดมาให้ทุกคันแน่นอนครับ รับรองว่าล้นหลามล้นหลามฮะ ไปครับผม ไปส่งระยะทางประมาณ40 กิโลฮะ ตัวกล้องนี่น่าจะถอยได้เยอะกว่านี้นะฮะ <laughs> จะได้เห็นรถแบบเต็มครับผม สวยงามครับ สมจริงครับเงาครับผมเรื่องของกราฟิกเนี่ยผมตัวเกมนี้ฮะ วงเวียนวงเวียนครับระวังด้วยฮะ มองเห็นรถป่ะ ไม่มีครับผมโล่งๆครับ ชุดภายในผมไม่ค่อยได้เก็บนะผมเน้นโชว์ตัวรถภายนอกมากอุ้ย เน้นโชว์ตัวรถภายนอกมากกว่าครับผม <laughs> โอ้โหขับรถอย่างนี้ฮะตายตายตาย ไฟเขียวไฟเขียว หาแมปที่เป็นเขาเป็นอะไรปีนอยู่นะฮะแต่ว่าผม บอกตรงว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมยูโรนะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าการลงแมปลงอะไรฮะ ก็เพิ่งจะมาเล่นครับ แต่เล่นแบบนิดหน่อยครับผมแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นครับผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นครับ แต่ตอนนี้ผมทำมอดขึ้นมาได้แล้วนะครับผมนะนี่ก็จะ บันเทิงขึ้นครับทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเราชมกันได้เลยครับผมนะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะฮะรับรองว่า มีรถสวยๆมาให้ดูกันแบบว่าหลากหลายแน่นอนครับผมนะฮะ รถเทรลเลอร์รถ10 ล้อรถสไลด์ครับผมนะฮะเราจะมีพวกรถแห่ครับผมรถบัสก็มีนะครับผมที่ผมทำไว้นะ เป็นโมเดลของผมเลยนะครับผมนะป๊อป 3D เลยนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยเลยกันนะครับผม ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะทำแจกนะครับผมให้น้องๆไว้เล่นกันนะครับผม ก็รอยอดติดตามที่แบบ เยอะๆก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวจะฉลองยอดติดตามนะฮะ ก็จะแจกให้เล่นกันนะครับผม ก็ ช่วยแชร์ช่วย Subscribe ไว้เลยนะครับผมนะฮะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมเป็นกำลังใจนะครับถ้าใครที่อยากได้ให้ผมแจกนะครับผมไว้เล่นกันนะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะทำไว้แจกนะครับผมใน โอกาสต่อไปครับผมนะฮะนี่ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม นี่ลูกค้าก็ เร่งนะครับผมใกล้เวลาที่ เริ่มเกี่ยวแล้วนะฮะเพราะว่ากลัวน้ำท่วมนั่นเองนะครับผม <laughs> แหมอันนี้เป็นคอนเทนต์นะผมไม่ซีอย่าไปคิดเยอะ แหม ขับเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะรถเกี่ยวฮะ <laughs> ลูกค้าตัวตามมาผมรีบเลยนะฮะ แต่ว่าถนนโล่งก็ไม่เป็นไรครับ ตรงครับผม นี่ รับรองครับความบันเทิงครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเก่งเรื่องระบบไฟครับผมตอนนี้ยังไม่มีระบบไฟนะฮะก็จะเป็นแค่รูปทรงก่อนครับเจอครับ <laughs> เจอด่านโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ เอ้ย ตกใจตำรวจฮะเมื่อสักครู่ฮะดีนะจังหวะเราชะลอพอดีครับผม วิ่งประมาณ60นะฮะ จะให้เกิน80แล้วกัน ดูทุกคนเฮ้ย สุดจัดสุดจัดครับผม อย่าให้เกิน80นะจ๊ะ เฮ้ยถูกเลนมั้ยวะ โอ้ย เกือบขึ้นผิดเลนครับงานงอกเลยนะฮะ ไฟแดงไฟแดง จอดไกลแท้ลูกพี่ <laughs> ไปครับแดงพอดีฮะเอ้ยเขียวพอดี รถสูงไปเปล่าโอ้ยพอดีครับผมไม่สูงมากฮะ ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับผม <laughs> แหม สุดจัดครับ ไปครับประมาณ9กิโลฮะ ได้แค่มุมนี้นะฮะเวลาขับครับผมเพราะว่ารถเกี่ยวมันบังครับ <laughs> แต่ว่าภายในผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ครับมันไม่เห็นรถแน่ นี่โอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวครับ แต่ standard อยู่แล้วเนาะ ไม่แบบว่าสูงเกินไปครับผม เราอยู่เทิร์นครับ ใครที่อยากชมแบบไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะเฮ้ยทำไมมันให้ไปทางไหนเนี่ย แต่ว่าทำไมเหมือนมันไม่ให้เลี้ยววะ เอ้า โอ้ ต้องตรงไปถูกแล้วฮะแต่เราก็หลงทางซะด้วยฮะ นี่ดูเงาของรถครับสะท้อนแบบว่าโอ้โหสุดจัดครับผม ถ้าเกม Farming เงาแบบนี้นะฮะ สมจริงแบบนี้ผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้ครับก็รอลุ้นในตัว 2025 ครับผม จะเปิดตัวเร็วๆนี้ฮะเหลือแค่เวลาแค่ประมาณ 10 กว่าวันนะครับผม ประมาณ27 วันครับผมนะประมาณ27 วันนะฮะ ประมาณ5 กิโล5 กิโลครับใกล้ถึงที่หมายของเราแล้วนะครับ เหยียบเลยครับตอนนี้โล่งๆครับ นี่ทางตรงเราก็เหยียบสักหน่อยครับ ถ้าใครมีอะไรแนะนำได้นะครับผมในเรื่องการเล่นนะผมก็ยังไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไหร่ครับเรื่อง หมดเรื่องตัวเสริมต่างๆเนาะนะฮะ แนะนำกันได้นะ เริ่มออกมาแบบนอกเมืองแล้วทุกคนนะครับ ขับอะไรอย่างเงี้ยโค้งเยอะ <laughs> นี่ครับ จุดหมายของเราครับอยู่ด้านหน้านี่เองนะ เบรกยังไม่ค่อยเป็นเลยครับอยู่ตั้งไกลอะฮะ เลี้ยวเลี้ยว แต่เหยียบเบรกมันอยู่เลยนะมันไม่ค่อยแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเหมือนรถจริงครับ นี่ ไปครับ เราเลี้ยวตรงนี้หรือเปล่าวะ ใช่นี่วะ นี่ครับ จุดหมายของเราอยู่ข้างหน้าครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับมาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วผมนะฮะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากชมแบบไหนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม